ปัดปัดปัดหัวหน้าโอ้หัวหน้าไหว้พาอยู่ โอ้หัวหน้าไหว้เวทีครับนี่นะครับหลังจากไหว้ฮานพาแล้วก็ต้องมาไหว้เวทีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขอกราบน้อมน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบน้อมน้อมพระภูมิเจ้าที่
ของแล้วขอบคุณครับป้าดคนแม่แม่
พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ป้า
ที่สิงสถิตณที่แห่งนี้
ดปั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 ด
นมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์
โพดโพดแล้วคน เดี๋ยวขึ้นไปดูบนเวทีดีกว่า
กราบสวัสดีพี่น้องแฟนๆพี่น้องแฟนเพลงจาก
ครับสี่ร้อยกว่าโลแม่แม่มือนี้นะครับมันก็เลยมาตั้งเวทีคำเนี่ยนะครับพร้อมแล้วคืนนี้
สถานที่ วันนี้เดินทางไปแน่จากทุกหัวหน้าการแสดง ลูกหลานที่งานหมอลำใจกระดองครับ
ชมฟรีตลอดสอดแจ้งนะครับเดินทางมาฮอดแล้วนั่น
งานอันยิ่งใหญ่ ของพี่น้องแฟนครับแฟนเพลงนะครับเป็นงานบุญฉลองความสำเร็จ
สีจวดจ้านแล้ว ปาดปัดปัดปัด
ครับงานฉลองหอระฆัง
คนแม่แม่
และเป็น
จะแม่นโพด
บุญประเพณีข้าวเปลือกมาเล่าเอียนมาเป็นงานบุญกลุ่มอ่าบุญคุณล่างนะครับบุญกลุ่มของใหญ่หรือว่าเป็นบุญกองเข่าพี่น้องครับ
นนท์สิพาเบิงป้าดพี่น้อง
บุญประทานข้าวเปลือกประเพณีนะครับอีกสิบสองข้องสิบสี่ที่ชาวอีสานเฮา
ปัด
จัดกันนะครับ ทุกปีนะครับอยู่ใน
ป้าดคนแม่บ้านพระเอกวีบาวนนท์เพิ่นว่า
อ่าเดือนสองพี่น้องครับ
ไว้ท่านครับ
ค่ำคืนของวันนี้ครับลูกหลานที่งานหมอลำใจเกินร้อยรู้สึกเป็นเกียรติและเป็นบุญอย่างยิ่งที่มีโอกาส
คนหลายแท้งานฟรีแม่แม่
ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่สำหรับค่ำคืนของวันนี้ขอบคุณคณะกรรมการฝ่ายจัดงาน
งานฟรีแม่ป้าดคนแม่
คณะผู้นำฝ่ายปกครองนะครับขอบคุณเจ้าภาพหลักคุณภาวินี
รถเต็มเบิร์ดมีไลฟ์สดบอจะ อ่ามีครับ นะไม่น่าจะมีนะครับวันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำอยู่
ที่ชีโบโตะ จากจังหวัด
นะเอาเบิงบรรยากาศไปสักวันแม่
จากประเทศญี่ปุ่นนะครับสำหรับค่ำคืนของวันนี้เอาพี่น้องครับงานบุญงานกุศลน้องฉลองหอระฆัง
ครับคุณนะ คนหลายหลายแม่ สวัสดีบอนนท์หน้าเวที
เป็นวันนี้
ไล่หน้าเวทีไอ้เบิงแดบนวาง
ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
งานเบิงฟรีครับคนเยอะมากเลยแม่ตอนนี้ที่หน้าเวทีบรรยากาศสดๆเลยครับ
กับงานบุญหอระฆังนะครับฉลองหอระฆังที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
ป้าสกลนครเพิ่นอยู่บ้านกันบ่เฮ้อ
ด้วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำดับเรื่อยๆพี่น้องเข้าสมหาเราร่วมครับหัวใจหลักของงานบุญก็คือให้พี่น้องไปร่วมทำบุญกับทางวัด
ขอบคุณหลายๆบาวนนท์ สวัสดีแม่เสริมสวยครับสวัสดีพี่น้องครับ
นะครับต่อกับเป็นงานประเพณีประทานข้าวเปลือก
นะครับชมฟรีสอดแจ้งฟ้ามาเด้อแม่แต่
หมอลำใจกันตีที่แต่งร้องฟังที่การสนับสนุนหลัก
แต่บ่มีบ่มีสิบ่มีหม่องนั่งแล้ว นะคนหลาย
บริษัทเฮลี่และจำกัดศิลาทุกประเภท
ป้าสอนสอนสอน
เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบแจกของทุกงานหมอลำ
ปาดปาดปาดนะ
กับสูตรใหม่ของน้ำผึ้งสิบบาท ก็มีข้าวเจียวเทียนสีจันทร์ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นยาวนานเจ็ดสิบสองชั่วโมง
พร้อมหมดแล้วนะครับอันนี้ด้านหลังเวทีนะครับ
พร้อมกับวัดแคร์ผลิต
ปาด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  อันนี้แผนกชุดครับ สั่งไข่สองแผงบ่
วัดแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักสุขภาพของเส้นผมวัดแคร์ดูแลคุณทุกยิ่งแต่รักอย่างเป็นทางการครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาหาซื้อแจกข้องให้พี่น้องอาหารเวทีที่เรา
มาหอดคำครับพี่น้องมาหอดคำคือคือทุกแผนกต้องเร่งมือทำเพื่อให้ทันเวลาครับ ทำการแสดงปกติคือสามทุ่ม ตอนนี้เจ้าภาพเอ่อมามา
ก็กติกาที่ว่าพี่น้องไปต้องมีฟ้าถึงเรามาตั้งเงื่อนพี่น้องครับอันหนึ่งสิบสิบสองข้อสิบสิบหนึ่งพันหนึ่คนไม่จำกัดจำนวนฝาพี่น้องแค่ที่นะครับเปิดเหลืองพี่น้องเลย
มาอันเตรียมพร้อมเปิดงานแล้ว ป๊าดคนคนแหม สะอ่อนอีหลี แม่เพิ่นมักมวนเนาะ
นะครับเดินตรงไปที่บูธจิตกรรมได้เลยสามรางวัลครับรางวัลละสามพันบาทหมอบสามรางวัลแจกพี่น้องใน
ปาดพุ่นนะ อ้าวสนามบักกวางแม่คนบักหลายแม่แม่
ที่ท่านใดที่มีของเรียบร้อยมาเดินตรงไปที่บูธจิตกรรมได้เลย
บ่โดนยังบ่ทันได้อาบน้ำอยู่ นะครับคืนนี้เต็มวงเต็มโชว์เต็มระบบนะครับ
นะครับเราจะตลาดไม่ต้องแจกตรงบูธค่ะมือนี้เอามาแจกกล้องให้พี่น้องนะครับพี่น้องจะผ่านได้โดนรถเกลือจะได้มีโอกาสมาหาพี่น้องมานอนมาพี่น้องสกลนครเนาะนะครับมาหอดอยากพี่น้องจะผ่านโอกาสนี่หมอลำซีวงซีคณะที่แจกกล้องแบบนี้พี่น้องพี่น้องครับผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็มีบอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักสุขภาพของเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคุณ
โชว์นะครับ ครับเดี๋ยววันนั้นไปหาอาบน้ำนะครับไอ้ฟ้าเบิ่งบรรยากาศเพราะให้หายคิดนอนคิดถึง สวัสดีครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ยาสระผมแชมพูครีมนวดนะครับของกับทีมของน้องแอนอรดีนะครับทีม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว คืนนี้นะครับ
ยาสระผม
ผมจะพร้อมแล้ว
ครีมนวดนะครับยาสีฟัน
อยู่บ้านหลังนี้หน่อย
ภายใต้แบรนด์บอสแคร์
คือมุ้งดีแท้ละบ้านหลังนี้แม่คือมุ้งดีแท้
ของหัวหน้าบอยศิริชัยโดยเฉพาะพี่น้องแฟนคลับแฟน
<laughs> กลับมาแล้วพี่น้องหนาวพร้อมหนาวครับร่มหนาวพร้อมแม่
นะครับหาไปพี่น้องตรงที่ต้องซื้อนะครับไปติดบัตรติดเพื่อนบัตรนะครับไปน้ำแนง
นะครับผู้ใดมาฟังล่ำอย่าอย่าลืมเอาอันนี้มาเด้อเอาผ้าห่มมานำนะครับนะครับครับผู้น่ะ
บอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักสุขภาพของต้องขออนุญาตคณะผู้นำระดับหมู่บ้านผู้นำระดับตำบลผู้นำระดับอำเภอ
แม่บ่ธรรมดาเด้นี่ บ่แม่นมาเบิด
ผู้นำฝ่ายปกครอง
บ่แม่นมาเบิดสกลนครบ่เนาะนี่นะบักกวางแม่
ให้ความเมตตาอนุญาตครับกับคณะผู้จัดคณะเจ้าภาพ
บ่ล้นพาเบิ่งมื้อเช้านี่ป้าดสุดลูกหูลูกตาแม่
ลูกหลานทีมงานหมอลำใจกันหน่อยก็จะได้มีโอกาสนำผลงานการแสดงมากราบมาไหว้พี่น้องนะครับเราจะเข้าสู่พิธีการกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการครับหลังจากท่านประธานกล่าวเปิดงานครับเป็นหน้าที่ของหมอลำใจกันหน่อยสิพาพี่น้อง
สะออนสะออนครับ อันนี้สูตรอะไรคะ
นะครับ ส้มตำ
สูตรอะไรคะเนี่ย
คุณคุณโอ้ยปรุงก่อนตำ
ปรุงก่อนตำ ใส่ซับ
ตอนนี้เถอะ
ซิมมันจะนัว
โอ้
คอยฝานเองได้มือนี้ไม่ยายบีมาบ่ท่าน
แมนลุกไปว่าหอดทุ่มหนึง
บ่แซ่บให้ไปหาหมอสิ
บอกเป็นเมาโดนๆเด้อ
ร่วม งานบุญฉลอง หอระฆัง
จักบาท
วัดดอนสวรรค์และก็คุณประธาน
สี่สิบ